นะคะ เป็นสาวดูสาวแบบอื้อหือสาวสะพรั่งมาก
ใช่ใช่นะคะ ก็โตขึ้น โอ้เนี่ย
นะคะ
มีของเหมือนกัน
เขาถ่ายแบบหนักกว่านี้อีกนะ
ใช่นะคะ แล้วก็จริงๆ แต่เขาไม่ค่อยมีข่าวกับหนุ่มๆ คนไหนนะ นอกจากภูผาคนเดียว
คุณ ภูผาแล้วก็ล่าสุดภาพหลุดออกมาในอินสตาแกรมบอกไปขี่
คุณภูผา
ม้าที่
ไม่เขาบอกคุณภูผาซ้อนเอาพาสาวอื่นซ้อนมอไซค์
คุณมูลี่อ่ะคุณมูลี่ก็คือเป็นไฮโซเป็นลูกหลานของไทยรัฐน่ะนามสกุลวัชรพล
อ๋อ ค่ะ
อันแหละอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ
อ๋อ
ก็คือแบบว่าภูผาเนี่ยเป็นข่าวกับคุณน้องมิ้นต์ของเราอยู่
อยู่ใช่ใช่
เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ไปพาสาวอื่นมานั่งซ้อนซะอย่างนั้น
อ๋อแล้วมิ้นต์จะทำยังไงคะ
นะคะ จะเสียเซลล์เบาๆหรือเปล่า
ใช่หรือว่าจะตอบมาแบบน่ารักน่ารัก
ค่ะ
ไหน
ใช่ค่ะก็ดีใจ
ค่ะ เป็นหนึ่งใน5สาวด้วยรู้สึกไงบ้างคะ
ใช่ดีใจค่ะที่ได้ร่วมงานกับมิสทีนอีกครั้งแล้วได้อยู่กับสาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะก็ดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่มิสทีนได้ให้โอกาสค่ะ
หนูว่าฮอตแพ้ไม่คนอื่นเนาะ
อ่า
ไม่แพ้คนอื่นเลยอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะก็งัดมาเต็มที่
ค่ะงัดมาเต็มที่หมายถึง
ไม่ก็งัดความมั่นใจ
ใช่ต้องมาสู้เขานิดนึงแต่เราสีส้ม represent อะไรเอ่ยคะ
ค่ะก็เป็นสาวๆที่มีความหวานแล้วก็เปรี้ยวอยู่ในตัวค่ะหวานอมเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งวันนี้ว่าเปิดตัว2คนคู่กัน
ใช่กับยาย่า
เป็นไงบ้างคะคอลเลกชันนี้
ก็เป็นคอลเลกชันน่ารักน่ารักค่ะ มีตุ๊กตาเป็นของตัวเองทุกคนก็สามารถมีได้เหมือนกันใช่
แบลกันไป
ใช่ค่ะ
แต่คนแซวมีว่าแบลลืม
จริงเหรอ ก็คู่กับยาย่ายาย่าก็แบบน่ารักน่ารักเหมือนตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย
คนแบบอาจจะเปรียบเทียบนิดนึงแฟนคลับใครแฟนคลับมันอะไรเงี้ยว่าไงบ้างคะ
ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนค่ะ ก็ของมิ้นก็จะเป็นเปรี้ยวอมหวานของยาย่าก็จะเป็นสาวหวานสวยน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เชียร์เลือกเชียร์ได้เนาะ
ใช่เลือกเชียร์ได้ค่ะ
แต่ว่า5สาวเนี่ยนะคะเรา ไหวนะ
ก็เต็มที่ค่ะ
ค่ะรู้สึกว่าฮอตไหมคะปีนี้แบบน้องมินงาน
ก็เรื่อยๆค่ะ ก็มีงานเข้ามาก็ดีใจเพราะปีนี้เราต้อง รับผิดชอบหลายอย่างมากขึ้นด้วยก็ต้องทำงานให้เต็มที่ค่ะ
ก็เลยอาจจะมีข่าวหนุ่มๆแต่ก็คนเดียวเนาะมีคนอื่นบ้างก็ได้นะคะแม่
แล้วค่ะก็
ซ้อนมอไซค์ยังไงล่ะ
อ๋อเออก็เป็นเรื่องของเขาอ่ะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของพี่เขาหนูว่าทำงานของเราดีกว่าค่ะ
เรื่องเขาเนาะ มินก็ไปสอนคนอื่นบ้าง
อ๋อตายแล้วซ้อนใครล่ะ
สอน
<laughs> มีในคุณชายรณพีซ้อนเจมไปก่อนละกัน
ค่ะกับพี่เจมเป็นไงบ้างคะสนุกไหม
กับเจมมาสนุกค่ะเป็นการร่วมงานของเพื่อนวัยเดียวกันมากกว่าแบบคือเราไม่ค่อยได้ร่วมงานกับพระเอกที่อายุเท่ากันนี่เป็นครั้งแรกก็ดีใจดีใจ
ปกติจะอายุมากกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะปิดท้ายพี่เจินวันนี้แต่งยินดีหน่อยดี
ใช่ก็ดีใจกับพี่สาวคนนี้นะคะแล้วก็ร่วมงานอุ้ยมิ้นเห็นพี่เจอตั้งแต่มิ้นอายุ12จนตอนนี้19นานมาก
เกิดปี
ก็ ใช่ได้เห็นพี่เขามีความสุขก็อยากให้พี่เขารักกันนานๆแล้วก็มีเบบีออกมาน่ารักน่ารักนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เสร็จเมื่อวานนี้ก็วิ่งไปงานแต่งของน้องเจินต่อนะคะ เป็นหูแบบนางก็ลุยดีเหมือนกันนะ เมื่อวานนี้รับอีเวนต์2งานนะคะ แล้วก็อีกงานหนึ่งก็คืองานแต่งคุณเจิน
ค่ะ
โอ้โหแข็งแรงมากคงไม่มีเวลาไปนึกถึงใครซ้อนท้ายใครแล้วล่ะค่ะ
เนาะ
อันนี้พี่แก้ให้นะ
น้องยังเด็กน้องยังเด็กน้องบอก
แต่สวยมากเขาสวยขึ้นมาแบบปีที่ผ่านมาปี55จนถึงคือเขาเป็นสาวขึ้นมาเลย
ใช่
แตกต่างจากตอนที่เล่นปัตตภีเล่รักที่เราบอกอุ้ยเด็กอะไรอ่ะดูผอมเกรงกว่าเพื่อนอ่ะ
เอ็ยังดูเด็กๆ ค่ะ
ตอนนั้นยาย่าก็ฉายแววมาแล้วคิมเบอร์รี่ก็ฉายแววมาแล้ว
ใช่ แต่ตอนนี้โอเคแล้วนะคะ
นะคะ เริ่มสวยขึ้นมาแล้วนะคะ สวยไม่ใช่สวยขึ้นมาสวยมากๆอ่ะพักเบรกกันก่อนเดี๋ยวช่วง
ใช่